สวัสดีครับทุกท่าน สัมมนาออนไลน์ Great Reset and New Start 2020 ถึงล้างครั้งใหญ่สู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ 2020 เป็นไลฟ์สดเท่านั้น รอบเก็บตกรอบสุดท้ายสำหรับผู้ที่สนใจและตกหล่นจริงๆนะครับที่ขอกันมา สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ Line ID เสก9599 และผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับสามารถทำได้ผ่านทางปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือผ่านทางบัญชีตามประกาศนี้ และต้องขอขอบคุณจากใจจริงถึงผู้สนับสนุนทุกท่านที่ผ่านมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ สถานการณ์นะครับความขัดแย้งนะครับทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับระหว่างสองขั้วมหาอำนาจโลกเนี่ยนะที่ขณะนี้เกิดขึ้นนะครับในยูเครนนะอย่างความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ได้รับการหนุนนะครับมาจากทางด้านสหรัฐและตะวันตกนะครับอย่างองค์การเนโต อย่างกลุ่ม G7 นะครับอย่างสหภาพยุโรปเป็นต้น สิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยนะครับก็คือสถานการณ์เนี่ยนะมันคล้ายๆกับใกล้ๆจะสุกงอมนะผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าสถานการณ์ ในยูเครนเนี่ยนะดูเหมือนมันใกล้ๆจะสุกงอม นะรวมถึงในภูมิภาคอื่นๆนะครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะสิ่งที่ผมดูอยู่ก็คือว่า อะไรนะครับนะจะมาเป็นตัวจุดประกายไฟนะจุดชนวนนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยจะเป็นประกายไฟ นะที่มันจะจุดลงนะบนสิ่งที่พร้อมแล้ว นะครับในประเด็นของยูเครน นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละครับถึงบอกว่าไม่มีใครรู้ชัดเจน นะมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์ที่จะเป็นไปนะครับที่จะมีการสร้างขึ้นมาหรือไม่ประการใดก็ไม่ทราบชัดเจนนะครับ นะเพราะว่าอย่างนี้บอกนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนกระทำขึ้นมานะครับความขัดแย้งต่างๆนานา เราก็ตอบไม่ได้ว่าอะไรนะครับมันจะเป็นประกายไฟนะครับที่จุดขึ้นมานะบนสิ่งที่พร้อมแล้ว คำถามคืออะไรพร้อมครับก็ดูสิครับอาวุธอุปกรณ์ต่างๆเติมเข้าไปพร้อมนะครับศักยภาพในการทำลายล้างสูงพร้อมความขัดแย้งที่มีอยู่พร้อมต่างฝ่ายต่างมองกันเป็นศัตรูอยู่พร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นขาดแต่ประกายไฟอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่จุดเข้าไปซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับไม่รู้อะไรจะเป็นประกายไฟ ที่จุดลงบนเชื้อไฟ นะเชื้อไฟในที่นี้ก็เล่าให้ฟังนะครับว่า สิ่งต่างๆที่เติมเข้าไป นะซึ่งพร้อมอย่าลุกลามบานปลาย นะเห็นแล้วนะครับนะอาวุธหนักๆเติมเข้าไป นะรถถังรุ่นต่างๆเติมเข้าไปขีปนาวุธพิสัยไกลเติมเข้าไปตอนนี้กำลังพูดถึงเครื่องบินรบนะครับที่จะเติมเข้าไป นะเหมือนกับเชื้อไฟทุกอย่างนะเชื้อเพลิงเนี่ยเติมเข้าไปนะสู่สมรภูมิแล้ว เหลือแต่ว่าอะไร ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเป็นประกายไฟที่จะถูกจุดลงบนเชื้อไฟเนี่ยแหละครับ แล้วก็จะเกิดเป็นมหาสงครามขึ้นมา แล้วลุกลามบานปลายอย่างรวดเร็ว นะซึ่งผมก็บอกนะครับมันอาจจะไม่ได้จำกัดเฉพาะภูมิภาคนะครับใน ยูเครนหรือว่าในยุโรปนะครับอาจจะลุกลามบานปลายหลายจุด นะตามรูปนี้นะครับอาจจะเป็นตะวันออกกลางด้วยแถบแปซิฟิกด้วยก็ติดตามดูสถานการณ์นะครับนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็น ก็อาจจะไม่ได้ถูกต้อง ทั้งหมดนะครับ แต่เห็นเค้าโครง นะเรื่องราวที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับในปีนี้ 2023 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ